สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถ Benz นะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำรั่วนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเข้าไปดูใน YouTube เรานะครับ ก็ได้มาเห็นนะครับว่าที่นี่รับแก้กระจกน้ำรั่ว หลังคาน้ำรั่ว หลังคาซันรูฟน้ำรั่ว ยางขอบกระจก ไม่สนิทนะครับ ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับนี่นะฮะ รางกระจกที่น้ำรั่วนะครับ ดินเข้าไปเต็มเลยนะครับ ดินเข้าไปเต็มเลยนะครับ อย่างนี้นะครับทำให้ เข้าไปตลอดตลอดนะครับทำให้กระจกนี้อาจจะพเยิบได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่แกะกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ
และนี่นะครับหลังจากที่เอาแผ่นตรงนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับ ดินเต็มเลยนะครับ ดินนี่ก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับ เข้าไปเรื่อยๆทำให้กระจก ยกขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดและยิงซิลิโคนให้ใหม่นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการยกกระจกลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนี่นะฮะเรายกกระจกลงมาเพื่อที่จะทำการเลาะยางตัวนี้ออกนะครับ ให้สะอาดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้สะอาดนะฮะนี่นะฮะ ไหลจนเป็นสนิมเลยนะครับนะฮะไหลจนเป็นสนิม แล้วก็จะยิงซิลิโคนนะครับ แล้วก็รอให้ซิลิโคนนั้นแห้งยึดตัวนะครับ ก็สามารถที่จะขับไปลุยฝนได้เลย ตรงนี้เราจะเลาะออกใหม่หมดเลยนะครับ ตรงกระจกก็เช่นกันนะครับ เราจะเลาะใหม่หมด แล้วก็เดินซิลิโคนให้ใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะฮะตรงนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่ขึ้นกระจกและยิงซิลิโคนนะครับ
แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาทำความสะอาดนะครับนี่นะฮะ เราจะมีน้ำยาพิเศษนะครับ ก่อนที่จะซีลนะครับ ให้ซิลิโคน เกาะอย่างดีนะครับ ไม่ทำให้รั่วอีกนะครับ และนี่นะครับหลังจากที่เราทำการเอายางออกนะครับ กระจกก็จะสะอาดอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูการยิงซิลิโคนนะของทีมงาน นี่นะครับคือขั้นตอนการยิงซิลิโคนนะครับ ต้องเป็นชั้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรายิงตามขอบอย่างนี้เลยนะครับ และนี่นะครับซิลิโคนที่ยิงนะครับ จะต้องตั้งเป็นชั้นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะนี่คือการทำงานนะครับของร้านถาวรออโต้ชอปแล้วก็ทีมงานช่างกระจกเรานะครับนี่นะฮะ งานจะออกมาสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ขึ้นกันเลยนะครับ ขึ้นกระจกของเรานะครับดูนะฮะ ต้องพร้อมเพรียงอย่างนี้นะครับ แล้วก็จับลงไปให้ลงไปในทีเดียวนะครับ นี่นะครับถือว่า เป็นการทำงานที่ต้องใช้ฝีมือมากๆนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีกระจกหลังคาซันรูฟน้ำรั่วนะครับ กระจกหน้าน้ำรั่วไม่ว่ารถอะไรก็แล้วแต่สามารถเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปนะครับ ติดตามใน YouTube นะครับ แล้วก็ช่อง TikTok นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ